สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ เบิ่งอั่น ป้าเดือนว่าตั้งแต่อาการดีขึ้นจักหน่อยแล้วค่ะเด้อ ดีขึ้นแล้ว ป้าเดือนเป็นโควิดเนาะค่ะเนาะ ยังเมื่อยยังอันนั้นอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็แข็งแรงขึ้นมาหลายเติบแล้วล่ะ เบิ่งป้าเดือนเพาะอันนี้ อะโวคาโดป้าเดือนใหญ่เติบแล้วพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งอีก เบิ่งหน่อเขายาวยาว หน่อเขายาวคือหยังนี่ เบิ่งอะโวคาโดป้าเดือน อันนี้คือกำลังโผล่ขึ้นมา กำลังแตกโผล่ขึ้นมาพี่น้อง นี่ อันนี้ก็กำลังโผล่ขึ้นมา นี่ เริ่มแตก อีกจักหน่อยเขาก็สิโผล่มาทางนี้นะ เขาก็สิโผล่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ป้าเดือนเพาะจากแก้วที่ป้าเดือนเคยบอกนั่นล่ะ พอมันเป็นนั่นขึ้นมาจักหน่อย ตะเปาะขึ้นมาจักหน่อย ป้าเดือนก็เอามาฝังใส่ดิน แล้วเขาก็เกิดขึ้นมา ก็เกิดขึ้นมาคืออันนี้แหละพี่น้อง นี่ ยาวเติบแล้ว ต้นเขาสูงสูง อันนี้ทุเรียนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนเพาะทุเรียนไว้ กำลังสิดีดคอขึ้นมาทุเรียนเบิ่งเด้อ พูใหญ่ๆ เพิ่นเอามากิน ป้าเดือนก็เลยเอามาเพาะไว้ ต้นบักยาวเลย กระถางนี่ขึ้นใหญ่เติบแล้ว เป็นนั่น ทุเรียนพันธุ์หยังก็บ่ฮู้เนาะ เดือนก็บ่ฮู้จักคือกัน พันธุ์หยัง ต้นบักม่วงกับอันนั่นขึ้นนำกันแหม กับขมิ้นเหลืองแหมพี่น้อง ป้าเดือนสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งสวนน้อยป้าเดือนที่เพาะของไว้เนาะ เบิ่ง พุ้นน่ะ ป้าเดือนสิได้หากระถางมาเปลี่ยนใหม่ เบิ่งเขาขึ้นมา เขาขึ้นแซมกันมาเต็มเลย บักม่วงอัน ป้าเดือนก็บ่ทันได้เปลี่ยนกระถางใหม่ บักม่วงใหญ่เติบแล้ว ขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง เป็นนั่นขมิ้นขาว ป้าเดือนเอามาปลูก ที่เพิ่นเอามากินนั่นน่ะ เพิ่นกินบ่เบิด ซุมเขาเจ้าซื้อมา เขาให้มากินกับหยังนั่นแหม นั่นล่ะ ขมิ้นขาว ห่าลางอันเพิ่นก็บ่ปอกมาเนาะ เพิ่นก็เอาเป็นหัวมาให้เลยจั่งซี้ ป้าเดือนก็เอามาชำไว้ก็เกิด อันดอกเขางามงามเด้พี่น้อง ดอกเขาคือดอกกระเจียวนี่ล่ะ ปีนั้นป้าเดือนถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่ อันดอกเขา นี่อันซุมนี้ต้นใหญ่แล้ว เบิ่งเด้อ เดือนสิให้เบิ่ง อันนี้ขมิ้นขาวเด้พี่น้อง นี่ขมิ้นขาว พุ้นหัวเขาโผล่ออกมา นี่แหละ อันกระถางนี่แหละ แต่ก่อนป้าเดือนนั่น ต้นเขาใหญ่ใหญ่ ปลูกปีนั้น เขาเป็นดอก ดอกงามคือหยังที่ป้าเดือนเอาให้เบิ่ง ปีนี้เขาสิออกดอก โอ้ ต้นเขามันน้อย นี่ขมิ้นขาว เบิ่งหัวเขาโผล่ขึ้นมาจากดินนี่นะ หัวโผล่ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้ อันนี้ป้าเดือนก็เอามาจากบ้านแม่ป้าเดือน ต้นนางกวักกำลังงาม พู้นอีกอันหนึ่งอยู่ทางพู้น คันป้าเดือนขนเมือบ้าน ป้าเดือนก็สิเอาไว้ให้คุณหมอกระถางหนึ่ง ป้าเดือนก็สิเอาไปกระถางหนึ่ง เอาไว้เพิ่นกระถางใหญ่ กระถางน้อยป้าเดือนก็สิเอาไป นี่ก็ต้นเงินไหลนองทองไหลมา ไหลไปทั่วเด้พี่น้อง โชคหมานคือหยังนี่ ไหลไปหม่องใดก็เกิดหม่องหั้น นี่ต้นเงินไหลนองทองไหลมา ไอ้อันไปลงใส่กระถางหม่องใดก็งามหม่องหั้น หม่องนั้น หลายอีหลีเด้ ต้นเงินไหลนองทองไหลมาพี่น้อง นี่ก็แม่นเบิด ป้าเดือนเอามาปักไว้ กระถางว่างๆ ป้าเดือนเอามาปักไว้เบิด เบิ่งพี่น้อง งามงาม ใบด่าง ด่างขาว ของเขาใบด่างขาวเนาะค่ะเนาะ อันซุมอยู่อันพุ้นนั่น พอเขาขึ้นต้นไม้ได้ เขาบ่ด่างให้ป้าเดือน เขาเขียว อันนี้ป้าเดือนย้ายมาใหม่แล้ว ป้าเดือนเอากระถางใหญ่กว่าเก่ามาใส่ กระถางนี่แต่ก่อนป้าเดือนปลูกหยังบุ ทีนี้มันตาย ป้าเดือนก็เลยเอามาเปลี่ยนใส่อะโวคาโดเนาะ อะโวคาโด นี่ป้าเดือนเปลี่ยนใส่ใหม่ เบิ่ง มันสูงคักหลายพี่น้อง เดือนสิเบิ่ง ขนาดป้าเดือนนั่นตัดยอดไปเทื่อหนึ่งแล้วเด้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะเขาสูงคักหลาย เวลาขนขึ้นรถน่ะสิลำบากอยู่ดอก ป้าเดือนย้านมันนั่น ย้านเขาหักเนาะ ต้นเขา นี่อะโวคาโด นั่นนะค่อยต้นแห้ว ต้นแห้ว นั่นป้าเดือนเปลี่ยนออกจากกระถางนั่น กระถางยังว่างอยู่ เดี๋ยวกระถางป้าเดือนก็สิหาดินหาหยังมาใส่อันใหม่บัดนี้ มาเปลี่ยนอันใหม่ใส่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาแน่น แน่นแล้วเฮ็ดให้กระถางเขาโค่น อันจั่งซี้ก็สิบ่โค่นนี่ เพราะว่ามัน นั่นกระถางอันนี้ บ้านฝรั่งให้ป้าเดือนมา มันเป็นกระถางอัน เขาเอิ้นกระถางอันโอ่งมังกรนะพี่น้อง เป็นลายมังกรนะ นั่นล่ะ จั่งค่อยหนัก มันจั่งค่อยถ่วง มันค่อยสมดุลกับอันลำต้นเขา อันนี้ลำต้นเขา เบิ่งป้าเดือนเอาไม้สักไว้ ป้าเดือนย้านเขาล้มเขาสูงคัก คันเอาฮอดไปบ้าน ป้าเดือนก็สิเอาไปลงดินเลย ป้าเดือนสิเอาเมือบ้าน คันป้าเดือนขนเมือบ้าน หมู่นี้ป้าเดือนก็สิเอาไปเมือเบิดแล้วนี่ หมู่นี้ เอาไปปลูกไว้ไฮ่เบิดพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นนั่นแสงเงินแสงทอง ป้าเดือนเคยขยายไปเทื่อหนึ่งแล้วล่ะ บัดนี้ขึ้นมาอีกแล้วเต็มเลยอยู่นี่ แล้วก็สิขยายได้หลายกระถางเอา ไปอยู่บ้านเฮาก็สิขยาย อยู่นี่ขยายบ่ได้ดอก เพิ่นเซาให้ขยายแล้ว เพราะว่ามันเต็มพื้นที่เขาเจ้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบอยู่อันนี้เด้อค่ะเด้อ จบอยู่แสงเงินแสงทอง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ป้าเดือนขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ป้าเดือนเป็นโควิด ป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดอาหารให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บ่ค่อยได้โพสต์ บ่ได้อันนั้นเท่าใด เพราะว่าป้าเดือนนั่นไข้ มื้อคืนป้าเดือนก็วินหัวเบิดคืนเอาโลด เกือบสิลุกบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นอาการสิบ่ดี ป้าเดือนเลยลุกขึ้นมากินยาแก้วินหัว ก็จั่งค่อยลุกขึ้นมาได้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็มาแจ้งข่าวให้ทราบเนาะ ป้าเดือนก็ไคแหน่ขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าอาการมันก็ยังบ่ทันได้ถึงกับเป็นปกติ ป้าเดือนก็บ่ได้ลงคลิปมาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าเชื้อโควิดมันแฮงเนาะ เกือบป้าเดือนตายเลย คืนเป็นคืนที่แรกเกือบตายเลยพี่น้องเอ้ย ไข้ ปวดหลังปวดกระดูก เพราะว่ากระดูกป้าเดือนก็ปวดเป็นทุนอยู่แล้ว ก็เลยปวดตื่ม ป้าเดือนเป็นโรคกระดูกทับเส้นกับหัวเข่าเสื่อมเนาะค่ะเนาะ ทั้งเป็นโรคหอบหืดนำ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ให้ดูแลสุขภาพ แข็งแรงสุคน ความเจ็บบ่ได้ ความไข้อย่ามี ให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาหากิน สุขภาพแข็งแรง หวัดดีทั่วโลกค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ